จริงเหมือนกันค่ะลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าคนรักของเราไปทำงานที่อิสราเอล
ฮะ อ๋อ
แล้วขนาดวิดีโอคอลคุยกันน่ะบึ้ม
เฮ้ย
เสียงระเบิดมันดังขึ้นมาทำยังไงอะหนีตายสิคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเปิดนาทีชีวิตหนีตายให้ได้ดูค่ะ
เวลเนสเอเชียจัดงานฉลองครบรอบ สิบ ปีเบญจออยล์และงาน สามสิบ ปีวากรุ๊ปเผยแผนการตลาดสร้างแบรนด์สินค้าเพิ่มขึ้น ภายในงานมีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ศิลปินชื่อดัง และพันธมิตรทางธุรกิจร่วมแสดงความยินดี พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรตราเบญจออยล์เตรียมขยายตลาดสู่ต่างประเทศ
ครบ สามสิบ ปี และก็ สิบ ปีเบญจออยล์เราจะเติบโตไปทุกทิศทาง ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นทุกทีทุกทีนะฮะก็เลยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยยังโตอย่างต่อเนื่องนะครับ